การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นี่หน่อย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่นะครับก็มี FC ใจดีนะครับผมจากกรุงเทพมหานครนะครับ อยาก จะเอ่ยนามครับ ป้อนอาหารช้างนะครับ บัวบาน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็น
ครับ บัวบานนะครับ น้องอะไรเนี่ย นาโนนะครับผม โอ้น้องชื่นใจก็มาแล้วนะครับ
อันนี้ชื่นใจ
นี้ คุณตาตุ๋ยมาคุมเองเลยนะครับวันนี้ ควาญเจียวไปไหนวันนี้เป็นไง
วันนี้แหละพัก
โอ้นี่ควาญเจียวลาพัก เพราะว่าเมื่อวานไปเบรกหญ้ามาใส่จะเหนื่อยนะครับผม <laughs> วันนี้ลาพักร้อนนี้ให้ ผู้กองใหญ่มาคุมเลยนะครับวันนี้คุณตาตุ๋ยมาเลย
โอ้ยไม่ชอบ
วันนี้ก็ไฟดับอีกนะครับไฟดับนะครับไลฟ์สดไม่ได้แล้ว นี่นะครับ
ชอบเหมือนกันแต่ว่าเขาเห็นของกินง่ายเขาอยากกิน เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็กิน ไม่มีแล้วก็ต้อง
โอ้แย่งกันเลยครับแย่งกันเลยตอนนี้
ที่เหลือช่วยแจกได้ไหมคะที่เหลือช่วยแจกได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แจกนี่ไปเดี๋ยวน้าถ่ายรูปให้
เดี๋ยวก็ไปเก็บกิน
วันนี้ก็กำลังทยอยอาหารไปแบ่งน้องช้างกันนะครับผม เป็นเชือกเป็นเชือกไปนะครับ โอ้นาโนครับ โอ้กินเร็วมากเลยนาโน โอ้ เสียงอะไรเนาะธนุเนาะ สงสัยโวยวายมั้งไม่ได้กิน <laughs> สงสัยเอมี่โวยวายแล้วบ้างไม่ได้กินอยู่ร่างเพื่อนนะครับผม
เอาไปหุ้นนั่นกินเนี่ย สร้างน้อย
แล้วคุณตาตุ๋ยคะหนู ถามหน่อยว่าแม่ลำพูนเนี่ยเขาให้ รอดไปต้องช้าง
ได้ครับได้
โบบานด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
เอาเหรอคะ
ครับ FC อยากจะรอด
ที่ออกมานอกข้างนอก
ท้องบัวบานอีกนะครับผม
โอ้มีแต่ป้ายแดงเลยตัวนี้ไหม
เลือกเอาแล้วกัน แต่73ยังไม่ออกนะแม่
นี่81ออกไปแล้ว
น้องนาโน กิน ไม่ค่อยกินอ้อยครับกินแต่มันแก้วครับน้องนาโน บัวบานก็ไม่อยากกินเพราะกินบ่อย
แล้วไปรอดให้บุญน้ำพูดเลยก็ได้
แม่เอาไปแจกก่อน ไปกับควานอ่ะ
โอ้ โหหยิบน้องมาโอ้
มา
FC ก็กำลังทยอยมาครับ ลงจากรถครับหน่วย ครับมาจากหลายที่นะครับผม
สร้างน้อยคือบ่ไปไกลมันเนี่ยผู้ใด
แค่เนี้ยค่ะ
หอยบ่อยู่ได้ดิ
เอาแบบนั่งฟัง
โอ้โหนาโนอยากทักทายครับ ดีข้านาโนดีข้าหน่อยเสียงหน่อยเสียง ดีข้าก่อน โอเคครับโอ้น่ารักมากเลยครับ
ทำไมถ่ายมาดูพอดูของจริงตัว องค์เล็กมาก
ยิปซีมาครับ นี่มาจากไหนครับผม
แบบนี้
มาจากสระแก้วค่ะ
อ๋อสระแก้วนะครับผม FC มาจากสระแก้วนะครับผม
แบบนั่งที่เห็นมีอ่ะที่ถ่ายในโมบาย แบบนั่งท่านั่ง ผู้จัดการต้องสั่ง
ไฟดับไฟดับ
ตัวไหนบัวบาน
นี่แหละตัวบานนี่ บ้านมันนาวที่ก่อนมา มาดีก่อน
สวัสดีครับน้องเด้อบัวเด้อ
เสียงก่อนเสียงขอโทษก่อน เสียงมาดังเอาไว้ก่อนเสียง
นานๆมาทีคุณตาก็เลยบัววานไม่อยากทำคุณตาโอ้โหนาโน
จะเรียก
นาโนอยากโยครับบัวนาโน จับขาผมเลยเมื่อกี้นาโน อยากเล่นด้วยนะครับผม
นี่แต่มาบ้านญาติที่สุรินทร์ หันมานี่หันนี่มานี่มา หันมา
เขาจะอุดหนุนอาหารช้างนะครับผม
อันนี้100
อุดหนุนอาหารช้าง
อันนี้ก็ขายแล้ว อันนี้
ตอนนี้ช้างทั้งหมดกี่เชือกครับ
13 เชือก
วันนี้ช้างทั้งหมด13เชือกนะครับผม ออนไลน์ครับอาหารช้างนะครับ นู่นครับทางนู้นครับ
เอาอีกเหรอ
โอ้โห ปอนหนึ่งทันแล้วครับปอนหนึ่งทันแล้ว
ตัวหนึ่งบ้าง ตัวอยู่หัน
ใจเย็นนะโนใจเย็น เดี๋ยวได้กินครับใจเย็น กลัวไม่ได้กินครับผม อ๋อ
ต่างว่ากับมาคนก่อน
ชื่อมาเลยชื่อ บ้านเนี่ยเขากินในบ้าน
โอ้
กินน้ำเน่ แต่ชื่อกินไปยัง
นาโนไปไม่ถึงเอาเป็นไรครับนาโน เอาเห็นหมาครับ โอ้เห็นหมาเตะดินใส่เลยครับผม
แน่นอน
แน่นอนเนาะ เตะดินใส่หมาเลย
บ้านใหญ่กัน
โอ้นาโนก็อยากกินเหมือนกันโอ้นาโนอยากกินเหมือนกันครับนี่
เสียงอีกเว้ย
เสียงนาโนเสียงเร็วดิข้าก่อนเสียง
นาโนไม่กิน
นาโนไม่กินอ้อยนะครับผมอยากกินมันแก้ว
อีนาโน
วันนี้คึกคักเลยนะครับ FC มานะครับ หลายท่านนะครับผม
รอดไป3ตัวละ 3เชือก เขาจะเรียกเป็นตัวหรือจะเรียกเป็นเชือกถ้าช้างบ้าน
หมดแล้ว
โอ้นาโน
มีคนเบิ่งบ่ล่ะสั่งมีคนเบิ่งซอยบ่
นาโนโค้ยแล้วนาโน
ถ่ายรูปก่อนเบิ่งซอยกันเด้อ ถ่ายรูปก่อน ยกมือขึ้นบัวยกมือขึ้นยกสวย
เก็บภาพเดี๋ยว
ๆยกขึ้นยก
มาแล้วครับ เจลำพูน
เจลำพูนหลอดทอง
หลอดท้องช้างนะครับ
หลอดทองสร้างมา
หลอดท้องช้างครับเสริมดวงเสริมบารมีครับมานะครับ
เอาตัวนี้อีลำพูนมาแล้ว เอาหันเลย เอาอ้อยมันกินได้นั่น
ตอนนี้นะครับคุณตาผือก็กำลัง พาลอดท้องช้างครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผม ได้หมดเคราะห์หมดโศกมวลคนไทยได้มีโชคมีลาภนะครับผม3 รอบนะครับ เราจะลอด เจลำพูนนะครับผม คุณยายก็จะป้อนอาหารช้างให้ด้วยครับ เชิญครับ FC ครับท่านใดที่อยากลอดท้องช้างก็เรียนเชิญนะครับผม
สามเสียเหรอตัว
ครบ3 รอบแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินนะครับและช่องช้างทุกช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ